เอาละครับกลับมาพบกับผม GUYWALKER และนี่คือการสปอยเนื้อเรื่องในเกม Ark Survival Evolved โดยมีตัวละครหลักชื่อเฮเลน่าวอลเกอร์นักชีววิทยาที่กลับชาติมาเกิดบน ARK ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อเรื่องกันนั้นคุณผู้ชมที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกรบกวนไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันก่อนนะครับเนื่องจากว่าเนื้อหาในคลิปนี้นั้นจะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากคลิปที่แล้วเพราะฉะนั้นหากใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูก่อนนะครับส่วนคุณผู้ชมที่ได้ดูเรื่องราวก่อนหน้านี้มาแล้วก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1ติดตาม1คอมเมนต์เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหากพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ทวนความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่เนอว่านั้นได้รวบรวมกุญแจครบทั้ง3ดอกเนอว่าก็มุ่งตรงยังถ้ำที่คาดว่าเก็บความลับต่างๆบนเกาะเอาไว้และท้ายที่สุดแล้วกลุ่มของเนอว่านั้นต้องเข้าต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตปริศนาในส่วนของเฮเลนนั้นหลังจากถูกช่วยโดยเหมยหยินก็ได้ตามหลังเนอว่าไปติดๆพอผ่านประตูวาร์ปตามเนอว่าเข้าไปแล้วสิ่งที่เฮเลนและเหมยหยินเจอนั่นก็คือศพของทหารเนอว่านอนตายเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเหมยหยินที่เป็นห่วงความปลอดภัยของเฮเลนจึงได้ทำการฟาดเฮเลนให้สลบลงไปทางด้านของเฮเลนเองหลังจากที่ตื่นจากสลบไสลกลับพบว่าไม่มีใครที่มีชีวิตเหลือรอดอยู่แล้วแต่ในเหตุการณ์นั้นเองเขากลับไม่พบร่างของเมยหยินและเนอว่าจึงคาดว่าเมยหยินและเนอว่านั้นอาจจะยังมีชีวิตอยู่แต่ทันใดนั้นเองเฮเลนกลับพบความจริงที่ว่าเกาะที่ตัวเองนั้นกลับชาติมาเกิดเป็นเพียงสถานีอวกาศที่ลอยอยู่เหนือพื้นโลกเท่านั้นในขณะที่เฮเลนกำลังตื่นตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นก็มีแสงวาบมาจากแท่น control ข้างๆเธอแท่น control นั้นได้ฉายภาพของสถานีอวกาศต่างๆรวมถึงสถานีอวกาศที่เธอกลับชาติมาเกิดด้วยเฮเลนที่ใช้แท่นคอนโซลไม่เป็นเผลอไปกดปุ่มปุ่มหนึ่งเข้าจู่ๆก็มีแสงวาบออกมาจากคอนโซลทันใดนั้นเองก็ได้มีอนุภาคแปลกๆเข้ามาเคลือบผิวหนังของเฮเลนเอาไว้จากนั้นตัวของเฮเลนก็ถูกส่งออกไปยังนอกอวกาศตัวของเฮเลนนั้นค่อยๆลอยผ่านสถานีอวกาศไปทีละสถานีรวมถึงสถานีที่เฮเลนได้กลับชาติมาเกิดอีกด้วยและทันใดนั้นเองปลายทางการเดินทางของเฮเลนนั้นก็ได้ไปหยุดลงที่สถานีอวกาศสถานีหนึ่งเข้าซึ่งสถานีอวกาศแห่งนั้นมีภูมิประเทศเป็นทะเลทรายนั่นเองและนี่ก็คือการเดินทางของเฮเลน่าวอลเกอร์ใน Ark Survival Evolved กับ map Scorched Earth หลังจากที่เฮเลนนั้นได้สติ เธอก็ได้สำรวจบริเวณรอบๆ และก็ค่อนข้างมั่นใจว่านี่นั้นไม่ใช่โลกเดิมที่เธอได้จากมา ภูมิประเทศส่วนใหญ่นั้นเป็นทะเลทรายยาวสุดลูกหูลูกตา เฮเลนจึงตัดสินใจออกเดินทางด้วยเท้าเปล่า เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่จะทำให้เธอนั้นมีชีวิตอยู่รอดในทะเลทรายแบบนี้ วันเวลาผ่านไปเฮเลนนั้นเดินทางแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่รู้ว่าควรไปที่ไหน ไม่รู้ว่าควรทำอะไร ในขณะนั้นเองเฮเลนก็หวนคิดถึงเจ้านกสุดรักอย่างเอเธนาคิดถึงเวลาที่ได้โบยบินไปบนฟากฟ้ากับเอเธนาป่านนี้เจ้าเอเธนานั้นจะอยู่สุขสบายดีหรือเปล่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เฮเลนนั้นยังมีชีวิตอยู่รอดได้ท่ามกลางทะเลทรายแบบนี้นั่นก็เพราะเจ้าแมลงแปลกๆชนิดหนึ่งซึ่งบริเวณที่ก้นของมันนั้นจะบรรทุกน้ำมาด้วยและเฮเลนได้อาศัยน้ำจากก้นของแมลงเหล่านี้เพื่อประทังชีวิตตัวเองให้อยู่ต่อไป และนอกจากแมลงที่บรรทุกน้ำมาเต็มก้นแล้วก็ยังมีแมลงที่บรรทุกน้ำมันมาเต็มก้นอีกด้วยนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดเอามากๆแต่อย่างน้อยเธอก็สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เฮเลนได้ใช้เวลาเดินทางอยู่นานพอสมควรไม่มีทั้งจุดหมายไม่มีทั้งปลายทางก่อนที่เฮเลนนั้นเธอจะเริ่มรู้สึกสิ้นหวังไปมากกว่านี้เธอก็ได้ไปเจอกับกลุ่มคาราวานที่เดินทางผ่านมาพอดีแต่ก็เป็นโชคดีของเฮเลนที่ทางกลุ่มนั้นยอมให้เฮเลนได้เดินทางไปด้วยและทันใดนั้นเองเฮเลนก็ได้สังเกตถึงสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่กองคาราวานนั้นพาเดินทางมาด้วยซึ่งเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็ได้ปลุกความเป็นนักชีววิทยาของเฮเลนขึ้นและเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ว่านั้นก็คือเจ้าโมเลลาท็อปนั่นเองวันเวลาผ่านไปเฮเลนยังคงเดินทางกับกองคาราวานอยู่และเฮเลนนั้นได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเจ้าโมเลลาท็อปว่าเจ้านี่นั้นเป็นลูกผสมระหว่างเซราท็อปกับอูฐส่วนหลังนั้นจะมีโหนกนูนเอาไว้สำหรับกักเก็บน้ำและมนุษย์สามารถดื่มน้ำจากโหนดของโมเลลาท็อปผ่านจุกน้ำบนโหนกของมันได้และถึงแม้ว่าน้ำที่ดื่มนั้นจะมีกลิ่นเหมือนฉี่แต่ก็เป็นน้ำที่ใสสะอาดไม่มีอันตรายใดๆและด้วยคุณสมบัติแปลกๆของโมเลลาท็อปเฮเลนจึงรู้ทันทีว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ถูกตัดแต่งพันธุกรรมมาอย่างแน่นอนวันเวลาผ่านไปเนื่องจากว่าสถานีอวกาศนี้เป็นระบบนิเวศแบบทะเลทรายสิ่งที่เฮเลนจะมองเห็นข้างหน้าก็เป็นเพียงแค่เนินทรายเท่านั้นไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่เนินทรายในบางครั้งชาวคาราวานมักเรียกเนินทรายแบบนี้ว่าเนินทรายที่ไม่สิ้นสุดนั่นเองนับว่าเป็นโชคดีของเฮเลนที่ชาวคาราวานนั้นได้สอนสิ่งต่างๆให้เฮเลนได้รับรู้และสิ่งหนึ่งที่เฮเลนได้รู้จากชาวคาราวานก็คือภายใต้ผืนทะเลทรายอันเงียบสงบนี้มีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Dead Worm หรือเจ้าหนอนยักษ์นั่นเองซึ่งการจะเดินทางบนทะเลทรายให้ปลอดภัยนั้นก็ควรรู้วิธีการเดินหลีกเลี่ยงอาณาเขตของเจ้า Dead Worm เนื่องจากว่าเจ้า Dead Worm นั้นเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและมีขนาดใหญ่พอๆกับรถไฟและมักจะอาศัยอยู่ใต้ผืนทรายโดยที่เราไม่รู้ตัวเฮเลนที่ได้ยินก็หัวเราะว่าจะมีสัตว์แปลกๆแบบนั้นได้อย่างไรกันแต่ทันใดนั่นเองก็มีแรงสั่นไหวมาจากภาคพื้นดินจู่ๆก็มีเจ้า Dead Worm นั้นพุ่งขึ้นมาจากผืนทรายมันพุ่งขึ้นมาจากผืนทรายแล้วตรงไปขย้ำโมเลลาท็อปป่าที่กำลังหากินอยู่บริเวณนั้นพอดีส่วนเฮเลนที่ได้เห็นภาพชวนขนลุกนั้นเข้าก็ได้แต่พูดในใจว่าต้องระมัดระวังในการเดินทางสักหน่อยแล้วถึงอย่างนั้นเฮเลนก็ได้วิเคราะห์สิ่งต่างๆเกี่ยวกับ Dead Worm ว่าพวกมันก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันทางธรรมชาติหากสถานที่ทั้งหมดนั้นเป็นสถานีอวกาศที่สวมรอยด้วยระบบนิเวศจำลองก็จำเป็นต้องกักขังสัตว์ป่าและมนุษย์ไว้ในนั้นถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตที่รับบทเป็นเหยื่อนั้นจะมีน้อยกว่าผู้ล่าก็ตามแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะทั้งหมดนี้เป็นแค่สถานีอวกาศที่ถูกสร้างขึ้นท้องฟ้าที่เรามองเห็นก็เป็นเพียงแค่ภาพโฮโลแกรมและมีใครบางคนกำลังควบคุมทุกอย่างอยู่อย่างลับๆควบคุมได้แม้กระทั่งจำนวนประชากรบนเกาะและหลังที่เฮเลนนั้นได้พบเห็นรูปแบบสถานีอื่นๆอีกมากมายเฮเลนก็เดาได้ว่าสถานีอวกาศเหล่านั้นก็เป็นแค่สถานที่ทดลองที่ใหญ่โตมโหฬารซึ่งในแต่ละสถานีอวกาศนั้น ก็จะแบ่งประเภทไปตามกลุ่มทดลองนั่นเอง และแน่นอนเฮเลนตัดสินใจแล้วว่าจะสืบสาวไปถึงต้นตอให้ได้ และทันใดนั้นเองหนึ่งในหน่วยสอดแนมของกลุ่มคาราวานก็ได้กลับมาจากสำรวจเส้นทางข้างหน้าด้วยท่าทีที่ตกใจเอามากๆ คนที่กลับมานั้นได้พูดถึงก้อนหินที่มีชีวิต เมื่อเฮเลนได้ยินดังนั้นก็ได้หัวเราะออกมาอีกแล้ว ว่าก้อนหินเนี่ยนะจะมีชีวิตได้อย่างไรกัน และถึงกระนั้นหน่วยสอดแนมก็ยังยืนยันเป็นเสียงเดียว ว่าสิ่งที่เห็นนั้นก็คือก้อนหินที่สามารถเดินได้ มีแขนและขาเหมือนกับมนุษย์ มีขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์มหึมา ในทันใดนั้น ในขณะที่กลุ่มสำรวจยังพูดไม่ทันจบ จู่ๆก็มีโกเลมตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาใส่กลุ่มคาราวาน ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่และร่างกายที่เป็นก้อนหิน อาวุธใด ๆ ก็ไม่สามารถทำลายเจ้าโกเลมได้ กลุ่มของคาราวานนั้นค่อยๆตายลงไปทีละคน จนในที่สุดเจ้าโกเลมนั้นก็พุ่งเป้าตรงมายังเฮเลน เฮเลนเองที่ไม่มีทางที่จะหนีต่อได้แล้ว ก็คิดว่าตัวเองคงมาได้แค่นี้ ก่อนที่เฮเลนนั้นจะถูกโกเลมจัดการ ทันใดนั่นเอง ก็มีสายฟ้าฟาดลงมายังโกเลม มันเป็นสายฟ้าที่ไม่ได้ลงมาจากฟากฟ้า แต่มันเป็นสายฟ้าที่ออกมาจากปากของมังกร ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากมังกรสายฟ้าได้จัดการกับโกเลมเสร็จแล้ว มันก็บินหายเข้าไปในกลีบเมฆทันที และในตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้รอดชีวิตในกลุ่มคาราวานจะเหลือเพียงแค่เฮเลนคนเดียวอีกแล้ว เฮเลนทั้งสิ้นหวังและหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เธอเองก็ต้องเดินหน้าต่อไป หลังจากที่สภาพจิตใจของเฮเลนกลับมาเป็นปกติ เธอก็นึกขึ้นเกี่ยวกับมังกรตัวนั้นได้ว่า จริงๆ แล้วมันมีแค่สองขา ซึ่งน่าจะเรียกว่าไวเวิร์นมากกว่ามังกร และเฮเลนยังนึกได้อีกว่า ตัวเองนั้นได้เห็นบุคคลลึกลับที่ขี่อยู่บนหลังไวเวิร์นอีกด้วย และเนื่องจากบุคคลนั้นปกปิดใบหน้าอย่างมิดชิด จึงทำให้ไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริง คนที่สามารถควบคุมสัตว์ร้ายแบบนี้ได้ หรือว่าจะเป็นเมยยินกันนะ และในขณะนั้นเฮเลนก็นึกถึงใครไปไม่ได้ นอกจากเมยยินเพื่อนรักของเขาที่ได้พลัดพรากกันไป ซึ่งเดิมทีแล้วเมยยินนั้นมีความสามารถในการทำให้สัตว์ร้ายต่างๆ นั้นเชื่องได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งหากเป็นเมยยินจริง ๆ ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะยังไงเธอก็สามารถจัดการไวเวิร์นแบบนี้ได้อยู่แล้ว แต่เฮเลนเองนั้นก็ไม่มั่นใจว่าเมยยินจะเป็นหรือตาย เพราะตัวเธอเองนั้นก็ไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่จะบ่งบอกสถานะของเมยยินได้เลย วันเวลาผ่านไป เฮเลนยังคงเดินหน้าไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายปลายทาง และในวันหนึ่ง เฮเลนบังเอิญไปได้เพื่อนคนใหม่เข้า เพื่อนตัวนั้นเป็นสัตว์กินพืชขนาดเล็ก น่ารักน่ากอด เฮเลนทำสัตว์แบบนี้ให้เชื่องได้ไม่ยาก และเธอได้ขนานนามให้กับเจ้าเพื่อนใหม่ว่าเรโนพิล่าแอมเพล็กซัสแต่ดูเหมือนว่าเจ้าเพื่อนจิ๋วตัวนี้ นอกจากความน่ารักแล้ว จะไม่มีความสามารถใดๆเลย แต่ถึงอย่างนั้นเฮเลนากับเจ้าจิ๋วตัวเล็กก็สามารถแลกความอบอุ่นให้กันในยามค่ำคืนได้ และการกระโดดโลดเต้นไปมาของเจ้าจิ๋วตัวนี้ ก็ช่วยทำให้สภาพจิตใจของเฮเลนนั้นดีขึ้นได้อีกด้วย ในวันหนึ่งขณะที่เดินทางอยู่ จู่ๆเจ้าจิ๋วขนปุกปุยก็กระโดดโลดเต้นไปมาอย่างตื่นเต้นเฮเลนไม่อาจเข้าใจพฤติกรรมนี้ได้แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาทันทีแต่ไม่นานนักหลังจากนั้นในขณะที่เฮเลนกำลังเติมน้ำลงในถุงเก็บน้ำเพื่อออกเดินทางต่ออีกครั้งเพื่อนตัวจิ๋วของเธอก็มีท่าทีขี้ระแวงราวกับว่าหวาดกลัวอะไรบางอย่างเฮเลนจึงตัดสินใจหาที่กำบังเผื่อไว้แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดพายุไฟฟ้าขึ้นซึ่งเจ้าพายุไฟฟ้านี้ก็ส่งสายฟ้าฟาดลงมายังเบื้องล่างไม่หยุดตลอดเวลาเฮเลนเองจึงได้เข้าใจถึงความสามารถของเจ้าจิ๋วนี้แล้วว่าเป็นเหมือนเรดาร์ตรวจจับสภาพอากาศเฮเลนจึงตั้งชื่อให้น้องว่าน้องเรด้านั่นเองเฮเลนและน้องเรด้าเดินทางอยู่หลายวันก็ยังไร้วี่แววของผู้คนเธอจึงตัดสินใจเดินทางขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆเพื่อที่หวังว่าจะได้วิวที่ดีและก็เพิ่มระยะการมองเห็นเฮเลนใช้เวลา2วันในการเดินขึ้นที่สูงแต่ในที่สุดดูเหมือนโชคจะเข้าข้างเธอแล้วเฮเลนได้พบกับหมู่บ้านกลางทะเลทรายข้าวเธอจึงรีบเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้นทันทีและก็เป็นโชคดีของเฮเลนอีกแล้วที่ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นอัธยาศัยดีเอามากๆเลยพวกเขายอมให้เฮเลนอาศัยอยู่ด้วยโดยแลกกับการทำงานเพื่อแลกอาหารและที่พักอาศัยเฮเลนก็อดคิดไม่ได้ว่าตั้งแต่มาทะเลทรายแห่งนี้สิ่งที่ทำให้เธอนั้นรอดมาได้นั่นก็เพราะโชคของเธอล้วนๆเลยซึ่งต่างกับตอนที่เธอได้อยู่บนเกาะเป็นอย่างมากเธอสามารถใช้ชื่อของร็อกเวลทำให้เธอนั้นได้รับการยอมรับจากเผ่าทุกๆเผ่าอย่างง่ายดายซึ่งอย่างนั้นในทะเลทรายแบบนี้เธอก็ตัดสินใจจะพึ่งตัวเองให้มากกว่านี้วันเวลาผ่านไปเฮเลนได้อุทานขึ้นมาว่าโอ๊ยเจ็บจังเลยใช่แล้วครับร่างกายของเฮเลนตอนนี้นั้นปวดไปทั้งตัวเลยเนื่องจากการทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับที่อยู่อาศัยและอาหารซึ่งส่วนทางกับเจ้าเรดาที่ทุกคนในหมู่บ้านนั้นเอ็นดูเจ้าเรดาเป็นอย่างดีเนื่องโดยความน่ารักปุกปุยและการกระโดดโลดเต้นไปมาทำเอาเจ้าเรดานั้นมีแฟนดอมไม่น้อยเลยทีเดียวเฮเลนก็ได้แต่คิดในใจว่าหากเธอนั้นเกิดมาดูดีเหมือนเจ้าเรดาแล้วก็คนในหมู่บ้านนี้คงปฏิบัติกับเธอราวกับราชินีก็เป็นแน่แต่ในตอนนั้นเธอก็ได้นึกถึงคำพูดของล็อกเวลที่บอกว่าทุกๆคนนั้นยอมให้การต้อนรับเป็นอย่างดีกับนักวิชาการอย่างเป็นแน่แต่ที่ไหนได้เฮเลนกลับถูกใช้งานอย่างหนักหน่วงซะอย่างนั้นและนอกจากนั้นเธอหวังว่าล็อกเวลนั้นจะสบายดีหากเธอสามารถไขความลับทั้งหมดแล้วหนีออกไปจากที่นี่ได้เธอก็จะไปช่วยล็อกเวลให้ได้กลับบ้านอีกด้วยช่างจิตใจดีอะไรแบบนี้นอกจากการทำงานแลกอาหารและที่หลบภัยแล้วชาวบ้านยังให้เฮเลนได้ฝึกยิงปืนอีกด้วยเพราะในเขตทะเลทรายนั้นมักเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอถึงแม้ว่าเฮเลนเองนั้นจะไม่ชอบการยิงปืนเอาซะเลยยิงการยิงใส่คนด้วยแล้วเป็นสิ่งที่เธอขยาดเอามากๆย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในขณะที่กลุ่มของเนอว่านั้นได้ดักซุ่มโจมตีกลุ่มของเฮเลนและเมยหยินเฮเลนในขณะนั้นที่มีโอกาสยิงใส่ทหารของเนอว่าเธอกลับไม่กล้าเหนี่ยวไกปืนซะอย่างนั้นถึงแม้ว่าจุดจบในครั้งนั้นจะลงเอยโดยที่เฮเลนนั้นถูกฆ่าตายก็ตามแต่อย่างไรก็ตามเพื่อตอบแทนน้ำใจของชาวบ้านที่ให้เธอได้พักอยู่อาศัยด้วยเธอเลยเต็มใจในการฝึกใช้ปืนนั่นเองวันเวลาล่วงเลยไป ในวันหนึ่งกลุ่มล่าสัตว์ของหมู่บ้านนั้นได้มาแจ้งว่าเห็นกลุ่มตั๊กแตนตำข้าวยักษ์กำลังมุ่งหน้าตรงมายังหมู่บ้านเฮเลนที่ได้ยินดังกล่าวถึงกับอุทานในใจขึ้นมาว่าตั๊กแตนตำข้าวยักษ์เนี่ยนะมันอะไรอีกกันวะเนี่ยกลุ่มล่าสัตว์ที่บอกมายังบอกอีกว่าตั๊กแตนตำข้าวยักษ์พวกนี้แขนทั้งสองข้างของมันนั้นมีมือเล็กๆที่สามารถจับอาวุธหรือเครื่องมือได้อีกด้วยเฮเลนถึงกับต้องถอดสมองเมื่อได้ยินประโยคเหล่านี้นอกจากนั้นกลุ่มล่าสัตว์ยังบอกอีกว่าตั๊กแตนตำข้าวยักษ์เหล่านี้มักจะออกล่ามนุษย์เพื่อกินเป็นอาหารทำให้คนในหมู่บ้านนั้นกลัวและหวาดผวากันไม่น้อยถึงแม้อย่างนั้นก็ไม่มีใครที่จะกล้าพอที่จะต่อสู้กับเจ้าตั๊กแตนยักษ์เหล่านี้ความหวังเดียวของหมู่บ้านในตอนนี้คือการภาวนาให้ฝูงตั๊กแตนนั้นเดินผ่านหมู่บ้านโดยไม่สร้างความเสียหายใดๆเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนว่าความหวังนั้นจะดับสูญหลังจากฝูงตั๊กแตนยักษ์นั้นพังทางเข้าหมู่บ้านเข้ามาอย่างง่ายดายชีวิตของทุกคนในหมู่บ้านนั้นกำลังจะจบสิ้นแล้วฝูงตั๊กแตนต่างกูเข้ามากันในหมู่บ้านถึงแม้ว่าเฮเลนนั้นจะฝึกการยิงปืนมาเป็นอย่างดีแต่ปืนที่หนักอึ้งนั้นกำลังทำให้มือเธอสั่นเทาก่อนที่ความสิ้นหวังนั้นจะกลืนกินทุกๆสิ่งฝูงตั๊กแตนยักษ์เหล่านั้นค่อยๆทำลายหมู่บ้านไปทีละน้อยเสียงกรีดร้องของชาวบ้านนั้นดังขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนหากเลือกที่จะหนีออกไปก็คงหนีไม่รอดเพราะตั๊กแตนเหล่านี้มีความเร็วสูงหากแอบอยู่ในบ้านบ้านก็โดนพังอย่างง่ายดายทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยเฮเลนเองก็เข้าใจในจุดนั้นและทุกคนก็ได้แต่สิ้นหวังกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่ทันใดนั่นเองตัดจบแบบละครไทยเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกำลังลุ้นกันอยู่อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมดูเหมือนว่าเฮเลนนั้นนะครับตั้งแต่มาถึงเกาะนี้ไม่ว่าจะเจอใครเขาก็ต้องตายไปซะหมดนะครับเอาเป็นว่าเฮเลนนั้นจะรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้หรือเปล่านะครับจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือไม่ก็รอติดตามกันในการเดินทางของเฮเลนาใน Ark Scorched Earth Part ที่ 2 นะครับผมเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดคอมเมนต์พูดคุยกันส่วนวันนี้ผม GUYWALKER ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันอังคารหน้าสวัสดีครับ